สวัสดีครับพบกับก.ก๊อท แชลแนลนะครับ วันนี้จะมา เอาคลิปมายากล ง่ายๆมาให้ดูนะครับ ลำดับต่อไปเชิญดูได้เลยครับของครับ นี่ก.ก๊อท แชลแนลขอลาตัวไปก่อนนะครับ รักก็ชอบ ก็กดติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้ก.ก๊อท แชลแนลขอลาตัวไปก่อนนะครับของครับ